นัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและบอลลีกต่างๆทั้งหมดวันนี้ 4 คู่นะครับ สวัสดีกันทุกท่านด้วยวันนี้ก็พบกับพี่เข้มเทพบอลนะก็จะจัดแนวทางการเรียนทั้งหมด 4 คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วย และใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ และอย่างเลยใครที่อยากเข้ากลุ่มเวลาทางเข้าดูหน้าช่องได้เลยนะครับ แล้ววันนี้เรามาเปิดหัวให้ครับเป็นในเรื่องของบอลสวีเดนออลสเวนคานนะครับเป็นคู่ซิริอุสครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนทางนอร์โคปิ้งนั่นเอง ต้องบอกว่าคู่นี้ที่เคยเจอกันครับนัดล่าสุดเนี่ยเป็นทางซิริอุสครับเล่นในบ้านก็จบที่เสมอครับแต่ในฤดูกาลที่แล้วนะครับผมในศึกของสวีเดนออลสเวนคานเนี่ยก็เป็นในเรื่องของซิริอุสที่ทำได้ดีกว่า โดยการที่ชนะไป1นัดครับแล้วก็เสมอไป1นัดนั่นเองนะแต่ถ้ามองกลับกันกับในเรื่องของฟอร์มณปัจจุบันนี้ของทางซิริอุสเองก็ต้องบอกว่าย่ำแย่อย่างมากครับในการแข่งขันมาถึง 5 เกมครับชนะได้เพียงแค่เกมเดียวครับเสมอไป 2 และแพ้ไป 2 ฟอร์มโดยรวมถือว่าอยู่ในโซนที่แย่ครับและยิ่งเกมในบ้านเดียวชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ไป 2 ครับก็เกมในบ้านเองก็ไม่ได้ดูมีความโดดเด่นสักเท่าไหร่ครับกลับกันกับในเรื่องทีมเยือนครับอย่างทางนอร์โคปิ้งเองแล้วนะ5เกมหลังสุดก็ยังไม่ชนะใครเหมือนกันโดยการที่เสมอไป1ครับและแพ้ไปถึง 4 แต่ว่าเกมไปเยือนอย่างเดียวเนี่ยถามว่าดูโดดเด่นไหมชนะ1เสมอ2แพ้ไป2ครับก็ดูแย่ทั้งคู่เท่ากับว่า2ทีมนี้เป็นฟอร์มที่ย่ำแย่กันทั้งคู่เลยและในเรื่องตัวความพร้อมครับ2ทีมนี้ดูโดดเด่นทั้งคู่ครับคือว่ามาแบบเต็มๆเลย และถ้ามองเรื่องลำดับณปัจจุบันนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่าในเรื่องของทางซิริอุสเองนะครับผมในการแข่งขัน 11 เกมเนี่ยนะครับผมก็ชนะไป3เสมอไป3แพ้ไป 5 เท่ากับว่าตอนนี้เขาอยู่อันดับที่ 12กับกันกับในเรื่องของทองปิ้งที่อยู่อันดับที่ 14 ครับ 11 เกมชนะ3เสมอ2ครับแล้วก็แพ้ไป 6 โดยรวมแล้วก็ทางนอร์โคปิ้งก็แย่กว่านิดๆครับแต่ถ้ามองในเรื่องของมาตรฐาน2ทีมนี้ก็มันดูแย่กันทั้งคู่จริงๆครับและถามว่ามุมที่ผมอาจจะมองว่าทีมไหนดูมีน่าลุ้นมากกว่าก็ต้องพูดตามตรงว่าซิริอุสแอบดูมีความโดดเด่นมากกว่านิดๆนะครับผมเพราะว่าเป็นเกมในบ้านและอย่าง head to head เป็นบ่งบอกอยู่ครับว่าซิริอุสเล่นในบ้านครับส่วนมากก็เวลาเจอนอร์โคปิ้งก็มักจะชนะได้ครับตอนนี้ผมเลยมองว่าซิริอุสน่าจะเฉือนชนะไปได้ครับ1ประตูมีเห็นให้มองไปที่ทางซิริอุสได้เลยนะครับส่วนคู่ที่ 2 ที่ผมจัดให้ครับก็เป็นในเรื่องของบอลไอซ์แลนด์พรีเมียร์ลีกนั่นเองนะครับเป็นคู่อาคูเรลี่ครับเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนทางอัคคาราเนสนั่นเองนะครับคู่นี้ที่เคยเจอกันครับนัดล่าสุดเป็นทางอาคูเรลี่ครับชนะไปได้เท่ากับว่าในเรื่อง head to head ครับอาคูเรลี่ดีกว่าครับเพราะว่าเขาเล่นในบ้านเขาก็ชนะได้นะแต่ถ้ามองเรื่องฟอร์มณปัจจุบันนี้ของทางอาคูเรลี่ครับการแข่งขันมา 5 เกมหลังสุดเนี่ยชนะไป3ครับแพ้ไป 2 แต่ว่าเกมในบ้านอย่างเดียวเนี่ยชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ไป 1 เกมในบ้านแอบก็ดูโดดเด่นอยู่นะเพราะว่า 4 เกมหลังสุดมาเขาไม่แพ้ใครเลยครับกลับกันกับในเรื่องของทีมเยือนอย่างทางอัคราเนสครับ5เกมหลังสุดเนี่ยชนะ1ครับเสมอ1แพ้ไป3ครับก็ฟอร์มโดยรวมถือว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่และเกมไปเยือนชัดเจนว่าชนะ1เสมอ1แพ้ไป3เหมือนกันนะครับผมนัดล่าสุดเสมอกับทางเฟรมราชวิกไม่ได้หรือก่อนหน้านั้นก็ไปแพ้เคปลวิกมาแล้วก็บุกไปแพ้ทางเซนยานาร์มานะผมก็ต้องพูดตามตรงว่าทีมเยือนก็มีฟอร์มที่ย่ำแย่กว่าเยอะครับและวันนี้ทางอาคูเรลี่ครับถึงจะอยู่ลำดับที่มันดูแย่กว่าครับในการแข่งขัน8เกมชนะได้1ครับเสมอ2แพ้ไป2แต่ให้มองกลับกันกับทางอาคาเนสก็ใช้คำว่าฟอร์มดูกลางๆมากกว่าเยอะมากๆครับแต่วันนี้ต้องมาเล่นในบ้านของทางอาคูเรลี่ครับถามว่ามีโอกาสที่ทางอาคูเรลี่ชนะได้ไหมแล้วผมก็มีนะครับแต่ถ้ามองก็ต้องพูดตามตรงว่า2ทีมนี้มันมีเรื่องของการจบสกอร์ที่มันดีกันทั้งคู่ครับผมเลยมองว่าถ้าเราจะลุ้นเชียร์จริงผมมองว่าการที่เราจะลุ้นสูงยังไงก็น่าจะยิ้มหวานง่ายที่สุดแล้วครับนัดนี้ขอมองไปที่ทางสูงคู่อัคราเนสได้เลยนะครับ แล้วไปดูคู่ที่3ครับที่ผมจัดให้ครับเป็นในเรื่องของบอลนอร์เวย์ที่เปียริกาเอ็นนะครับผมเป็นคู่ฮัมคามครับเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนของทาง SK บาร์นั่นเองนะครับคู่นี้ที่เคยเจอกันครับนัดล่าสุดเป็นทาง SK บาร์ที่ทำได้ดีกว่าแล้วครับ Head to Head ก็ต้องบอกว่า5เกมหลังสุด SK บาร์ชนะไป4ครับเสมอไป1นะครับผมไม่แพ้ให้กับทางฮามคามเลยและฮามคามเองนะปัจจุบันนี้นะครับผมฟอร์มโดยรวมถามว่าดูโดดเด่นไหมชนะไป2ครับเสมอไป2และแพ้ไป1ครับแต่ว่าเกมในบ้านเดียวเนี่ยชนะ1เสมอ2แพ้ไป2ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับกับการกับในเรื่องของทีมเยือนครับอย่างทาง SK บาร์ครับ5เกมหลังสุดชนะไป3ครับเสมอไป1แพ้ไป1นัดล่าสุดก็ชนะในเรื่องของคริสเตียนซูนมาได้ด้วยสกอร์ 2-1 ครับแต่ถ้ามองในเรื่องของลำดับณปัจจุบันนี้นะครับผม SK บาร์อยู่ที่2เลยถ้าชนะนี้ครับขึ้นมาอยู่ที่1ครับกับการกระทางฮามคามครับที่ชนะนี้จะแซงออสเกนแลนด์ขึ้นไปครับแต่ถ้าให้มองในเรื่องของหน้าปัจจุบันนี้จริงๆแล้วนะผมก็ต้องพูดตามตรงว่า SK บาร์มันดูมีมาตรฐานที่ดีกว่าจริงครับและวันนี้ขอเพียงแค่จบ1ประตูครับทุกอย่างดูสดใสครับแต่ประตูที่2มาที่ยิ้มหวานเต็มปากครับก็ต้องพูดตามตรงว่ามาตรฐานของ SK บาร์ดูดีกว่าเยอะครับตอนนี้ขอมองไปที่ทาง SK บาร์ได้เลยนะครับและไปดูคู่สุดท้ายครับเป็นนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นเองนะครับเป็นทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับเจอกับทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนั่นเองนะครับคู่นี้ที่เคยเจอกันครับในปี 2017 ครับเป็นทางเรอัลมาดริดครับที่ชนะได้ทั้งไปทั้งกลับเลยแล้วมาดูเรื่องฟอร์มของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับ5เกมหลังสุดเนี่ยชนะไป4ครับแพ้ไป1ครับแพ้ให้กับทางไมล์05นั่นเองแต่เขาชนะดาร์มสตัดครับหรือจะเป็นในเรื่องของปารีสแซงต์แชร์แมงครับชนะเอาส์บวกแล้วก็เล่นในบ้านตัวเองก็ชนะปารีสมาได้ก็ต้องบอกว่าฟอร์มดูเซอร์ไพรส์มากๆครับและทีมที่เขาผ่านมาครับก็เป็นพีวีเอลเฟนนะครับผมแอตเลติโกมาดริดก็ถามว่าหนักไหมมันก็ไม่ได้หนักมากครับแต่ว่าในเรื่องของทางมาดริดเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าในเรื่องฟอร์มดูโดดเด่นอยู่แล้วนะครับผมและทีมที่เขาผ่านมาแต่ละทีมครับทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับทั้งบาเยิร์นมิวนิกไหนจะเป็นในเรื่องของ RB เลซิกครับก็เป็นทีมที่มันใช้คำว่าคุณภาพคนละเรื่องกันเลยครับถ้าเปรียบเทียบกับดอร์ทมุนด์ที่ผ่านมาแล้วมาดูเรื่องตัวความพร้อมของทางดอร์ทมุนด์ครับก็ยังขาดฮาวเลอร์ครับหรือจะเป็นในเรื่องของดูเรนวิวที่ยังไม่พร้อมครับแนวรับก็ขาดในเรื่องของมูเอดูมาเล่นะครับผมและหนึ่งตัวก็เป็นในเรื่องของเบนเซบานี่นะครับที่ยังไม่พร้อมแต่ที่เหลือพร้อมหมดครับกลับกันในเรื่องของทางมาดริดนะครับผมก็ขาดในเรื่องของรูนินไปนะครับผมแต่ในเรื่องของทีโบกูตัวก็กลับมาพร้อมแล้วครับหรือจะเป็นเรื่องของเคป้าก็กลับมาพร้อมแล้วนะครับแนวรับก็เหมือนเดิมครับอาราบาครับผมแดนกลางก็ชัวเมนี่ที่ยังไม่พร้อมครับแต่ที่เหลือพร้อมหมดครับก็ต้องบอกว่าในเรื่องความพร้อมเนี่ยทางมาดริดก็ดูแน่นมากๆครับทางดอร์ทมุนด์ก็แน่นเหมือนกันครับแต่ถ้าให้มองโดยรวมจริงแล้วนะครับผมจากการที่ทางดอร์ทมุนด์เข้ามาถึงในรอบนี้แล้วมันก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วครับ2ทีมนี้ก็ต้องใช้คำว่าดีกรีรองแชมป์กับแชมป์ไปแล้วแหละนะผมแต่ในเรื่องกระแสที่มันเปิดมาครับมาดริดบังคับชนะ2ประตูเท่านั้น1ประตูครับก็ทำได้แค่เสมอตัวครับแต่2ประตูเมื่อไหร่ได้ยิ้มหวานเต็มๆจริงนะครับแต่ว่าเราต้องยอมรับว่ามาตรฐานของทางมาดริดครับเมื่อไหร่ที่มันเป็นบอลยุโรปครับก็จะทำได้ดีเสมอครับแต่ทีมที่เขาผ่านมาครับอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมก็เคยชนะดอร์ทมุนด์มาแล้วนะครับผมแล้วก็ถ้ามาเปรียบเทียบในเรื่องของมาตรฐานทีมจริงนะครับผมก็ต้องยอมรับว่ามาดริดมันดูดีกว่าจริงครับ1ประตูผมมองว่าในเวลามีให้เห็นแน่ๆครับรอลุ้นประตูที่2เพื่อได้กินเต็มไปนั้นนี้ผมมั่นใจว่าทีมอย่างราชาชุดขาวเจ้าแห่งบอลยุโรปยังไงก็คือเจ้าแห่งบอลยุโรปครับตอนนี้มั่นใจว่ามาดริดน่าจะถล่มได้ครับตอนนี้ขอมองที่ทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดได้เลยนะครับเอานี้ก็จัดไปในทั้งหมด4คู่นะครับผมตัวแรกก็มองไปที่ทางซิริอุสครับตัวที่2ครับเลือกเชียร์ไปที่ทางสูงอัคราเนนั่นเองครับตัวที่3ครับมองไปที่ทาง SK บาร์และตัวที่4ครับให้เลือกเชียร์ไปที่ทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครความเห็นยังไง คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ